สวัสดีครับ ช่างเมย์ไฮโลครับผม วันนี้มีจานสั่งงาน ไร้ขั้วครับผมเป็นเม็ดไร้ขั้ว เล่นหน้าลายสี่ส่องเอี่ยวได้หมดครับ ที่สำคัญก็คือเม็ดไม่ติดแม่เหล็กนะครับ เม็ดไม่ติดแม่เหล็ก เป็นไร้ขั้วด้วยครับ เป็นตัวใหม่ รุ่นเก่าจะติดแม่เหล็กนะครับ นะครับ หน้าลายก็เล่นหน้าลายไปเลยครับนี่ครับ ประมาณนี้เลย เห็นไหมครับ11ไฮโล55เอี่ยว พอขึ้น5เอี่ยวปุ๊บไปต่อได้ ไปต่อได้เลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไปต่อ พอขึ้น644ก็ไปต่อได้อีก644ก็ไปต่อได้ จะเอาตัวไหนก็ได้เลยนะครับ ปุ๊บ นะครับ เห็นไหมครับ11ไฮโล64เอี่ยวครับผม เล่น4 2เอี่ยวก็ได้4 2เอี่ยวก็ นี่ครับ4 2เอี่ยวก็แค่อย่างนี้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ4 2เอี่ยว ประมาณนี้ครับผม มาข้างหน้าก็ได้นะครับ แล้วก็ลงข้างหลังก็ได้นี่ครับ เห็นไหมครับ เป็น6เอี่ยว หรือจะฝั่ง5ก็ได้ก็แล้วแต่ลูกค้าครับ ชอบนี่ครับ เห็นไหมครับ5ประมาณนี้ครับผม แล้วก็เป็นเม็ดไม่ใช่เม็ดหนักนะครับ เม็ดเบาครับผม เม็ดเบาเสียงเพราะนะครับ เอาลินนะครับ ลินให้ดูประมาณนี้ครับ นี่ครับ ลินไปปกตินะครับ ตูด สวยวัดดวงเหมือนเดิมครับผม ตูดสวยวัดดวงเหมือนเดิมครับ นะครับ แล้วก็ อีกอย่างก็คือนี่ครับเม็ดงาน ตรวจแม่เหล็กให้ดูครับผม ตัวนี้คือเม็ดใสนะครับ ซื้อไป1ชุด จะได้วัดดวง1ชุด แล้วก็เม็ดงานอีก1ชุดแบบนี้ครับ นี่ครับ ตรวจเม็ดนะครับ4เอียวนะครับ3ครับ6นะครับ แล้วก็2 2 5ตรวจให้ดูทุกหน้าเลยนะครับประมาณนี้ครับ นี่ครับผม ลูกแม่เหล็ก เม็ดนี้เป็นเม็ดแม่เหล็กนะครับดู เห็นไหมครับ นะครับ ดึงขึ้นอย่างนี้เลย นะครับ ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ กรรไกร เห็นไหมครับ ตัวนี้คือแม่เหล็กขาวเหล็กแรงเลยนะครับ เหล็กตัวนี้แรงเลยครับผม ดูจากเตาเม็ดนี่ครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับผม ใครสนใจก็กด นะครับ อยากได้ก็กดตามนี้เลยเบอร์โทรนะครับ 0928900185 ครับ ตัวนี้ก็เป็นทาง Facebook ก็เข้าไปซื้อใน Facebook ได้ก็ไฮโลช่างเมย์เพจใหม่พิมพ์ตามนี้เลยครับ ทาง Facebook อันนี้ก็เป็น ID Line 0903535304 ครับผม ประมาณนี้ ใครเล่นเฟซเล่นไลน์ไม่เป็นก็โทรมาครับ ตามเบอร์นี้เลย ตามเบอร์นี้เลยครับ สนใจก็นี่ครับ งาน 1 เม็ดวัดดวง 1 เม็ดแล้วก็จาน แถมจาน แถมก็แถมไปหมดนี้ครับที่เห็นเนี่ย ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ